รายการ New World โดยทนง ขันทอง และวัชรา จรูญสันติกุล เปิดบัญชีออมทรัพย์กับ LH Bank รับไฟเขียว ฟรีค่าธรรมเนียม โทร 0235 90,000
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.ทางคลื่นความถี่ 90.5 MHz Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เป็นไงมั่งครับมันหรือเปล่า
โอ้โห
ลุ้น การเลือกตั้งของเครือจักรภพอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ผลออกมา ตามคาดยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็โอ้โหเรียกว่าถ้า เกาะติดแค่ตัวเลขนี่ก็สนุกแล้วนะคะคุณทนงเพราะว่าเผอิญตั้งแต่เช้ามืดมาเนี่ยบ้านเราประมาณสักตีสี่ Exit Poll ก็ออกมาละ ทีนี้พอออกมาแล้วเนี่ยทุกคนก็ ทั้งที่อยู่ไกลบ้านเราแล้วก็ผลกระทบเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนนักว่าจะมีผลกระทบต่อบ้านเรายังไงแต่ปรากฏว่าทุกคนก็ลุ้นกันว่ามันได้ตาม Exit Poll นั้นไหมถือเป็นเป้าหมายเลยปรากฏว่าใกล้เคียงความจริง
ครับ
ล่าสุดนี้นับไปแล้ว630ที่นั่ง
ครับ
จาก650นะปรากฏว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟได้315ที่นั่ง Exit Poll บอก316
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่พรรคคอนเซอร์เวทีฟจะได้มากกว่า Exit Poll ก็ยังมีอีก ส่วนพรรคเลเบอร์ อันนี้นี่ผิดคาดเลย พรรคเลเบอร์นี่ได้มา228ปรากฏว่าที่นั่งหายไปจากคราวที่แล้วเนี่ย30ที่นั่งณเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่พรรคเลเบอร์จะได้เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งก็อาจจะมีเหมือนกันเพราะว่าการนับคะแนนยังไม่สิ้นสุด
ครับ
นะคะ แต่มันก็น่าสังเกตนะคะว่าที่นั่งของพรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยได้มาเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าจำนวนคนที่ไปเลือกเนี่ยใกล้เคียงกับเมื่อปี 2010 เนี่ยค่อนข้างมากเลยคือประมาณสัก 10.9 ล้านคนปี 2010 นี่ 10.8 ล้านคน
ครับ
แต่ว่า
จากคนอังกฤษที่มีสิทธิ์ ลงคะแนนเสียงทั้งหมด
ทั้งหมด
46 ล้านคนแต่
ค่ะที่ไปเลือกตั้งเนี่ยประมาณสัก
60 กว่า
66%
โอ้ถือว่าสูงพอสมควร
แล้วก็ จำนวนคนที่ไปเลือกตั้งก็ 46 ล้านคนแต่ว่าจำนวนคนที่มีสิทธิ์เนี่ยประมาณ 50 ล้านคนนะคะ
ครับ
จากประชากรทั้งหมดเนี่ย 64 ล้านคน
เดี๋ยวผมขอตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ก่อนนะครับช่วงที่ทำโพลเหมือนอย่างที่เรารายงานเมื่อวานนี้คงจำกันได้นะครับ ว่าโพลทุกสำนักออกมาเหมือนกันหมดเลยว่าการ
ค่ะ
เลือกตั้งครั้งนี้จะสูสีดูดีมาก
ค่ะ
คือ ทาง พรรคอนุรักษ์นิยมถ้าจะชนะจะชนะแบบเฉียดฉิวหรือว่าเท่ากัน
ค่ะ
คือมีการสำรวจออกมาว่าทุกสำนักเลยนะครับนี่ BBC รายงานมา ว่าอนุรักษ์เนี่ยจะชนะ 34% ส่วน
ค่ะ
พรรคเลเบอร์หรือว่าพรรคแรงงานเนี่ยจะได้ประมาณ 33% คืนมาหอนเนี่ยต้องชิงดำกันเลยทีเดียวนะครับแต่ผลปรากฏออกมานะครับที่เราได้ติดตามคุณวัชราได้รายงานให้ทราบนะครับปรากฏว่า
ค่ะ
พรรคอนุรักษ์นิยมทิ้งห่างเลเบอร์นะครับ
ค่ะ
อย่าง หลายหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับ
ประมาณสัก 6% ได้
6% ถึง 10% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง การทำโพลในลักษณะนี้เนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วในอังกฤษนะ
ค่ะ
ว่าไม่ตรงกันกับที่ exit poll ที่ออกมา
อืม
คงจำกันได้นะครับช่วงที่ทางสกอตแลนด์มีการ จัดประชามติว่าจะแยกตัวออกจาก เครือจักรภพอังกฤษหรือเปล่า เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วคุณวัชราคงจำได้
ค่ะ
ก็มีการทำ สำรวจ ความเห็นล่วงหน้าเหมือนกันคะแนนก็ออกมาในลักษณะอย่างนี้เหมือนกันว่าจะอยู่หรือจะไปนะฮะสกอตแลนด์จะอยู่ในเครือจักรภพต่อไปหรือจะออกเนี่ยสูสีดูดีอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอผลการลงคะแนนออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าห่างกันไปตั้งเกือบ 10 percentage point
ค่ะ
ก็คือ มีการโหวตให้คงอยู่ 55% แล้วก็
อืม
โหวตไม่เอานะครับไม่อยู่กับเครือจักรภพเนี่ย
ค่ะ
45% คราวนี้ก็ออกมาในรูปแบบคล้ายๆกันนะครับที่ทางพรรคอนุรักษ์เนี่ยของนายเดวิดแคมเมรอนเนี่ย
อืม
ทิ้งห่างเลเบอร์เลยทำให้นายเอ็ดมิลิแบนเนี่ย แหม หมดรูปเลย
ค่ะ
โอกาสที่จะสามารถรักษาตำแหน่งหัวหน้าของพรรคเลเบอร์ได้อีกต่อไปเนี่ย คงจะลำบากนะครับเพราะว่าพรรคเลเบอร์คงจะต้องกลับไป สำรวจตัวเองนะครับว่าแพ้ได้อย่างไรเพราะว่าแพ้ครั้งที่แล้วนะครับ ให้กับ พรรคของ คอนเซอร์เวทีฟของนายเดวิดแคมเมรอนเนี่ยค่อนข้างที่จะ หมดรูปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อ การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับปี 2010 คืออังกฤษเขาจะมีการเลือกตั้งทุกๆ 5 ปี
ค่ะ
พรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยของเดวิดแคมเมรอนเนี่ยได้มา 306 ที่นั่ง
อืม
เลยจำต้องจับมือกับพรรคลิเบอรัลเดโมแครตหรือว่าเสรีประชาธิปัตย์เนี่ยในการฟอร์มรัฐบาล
ค่ะ
โดยที่ ถ้าจะเป็นรัฐบาลได้เนี่ยต้องคุมเสียงข้างมาก อย่างน้อย 325 ที่นั่ง
ค่ะ
จากสสทั้งหมดนะครับ House of Commons ของอังกฤษเนี่ยเขามีอยู่ 650 ที่นั่ง
ค่ะ
คืออังกฤษเขาเลือกตั้งสสเนี่ยระบบเขตนะครับ1เขตเนี่ยจะมีสส1คน
อืม
นะครับ1สสต่อ1เขต แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคแรงงานเนี่ยได้แค่258 คน นะครับ ส่วน Liberal Democrat นะครับเสรีประชาธิปัตย์เนี่ยได้57ที่นั่งคราวที่แล้วนะฮะก็เลยไปร่วมกับรัฐบาลแต่คราวนี้เหมือนกับว่าเสรี
ค่ะ
ประชาธิปัตย์เนี่ยหมดรูปเลยคุณวัชรา
ค่ะเรียกว่า
ไม่รู้ว่าจะได้สัก10ที่นั่งหรือเปล่านะฮะจาก57เหลือ10แต่ที่น่าสังเกต มาแรง
ค่ะ
ม้ามืดมาแรงก็คือพรรค Scottish National Party หรือว่าพรรค ชาตินิยม สกอตแลนด์นะครับ
ค่ะ
มีข่าวว่าได้มาตั้ง58จาก59ที่นั่งนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวแทนของชาวสกอตอยู่ใน เครือจักรภพนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผู้นำเขาก็ จับมือกับเอ็ดมิลิบันแล้วบอกว่าจะล้ม เดวิดแคมเมรอนให้ได้นะครับเพราะว่าเดวิดแคมเมรอนเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะค้านไม่รู้ว่าใช้วิชามารด้วยนะกัน
ค่ะ
<laughs> ด้วยหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ค้านไม่ให้สกอตแลนด์เนี่ยสามารถที่จะแยกตัวออกไปจากเครือจักรภพอังกฤษได้ อย่าลืมนะครับ คนที่โหวตคราวที่แล้วให้มีการแยกตัว สกอตแลนด์เนี่ยแยกตัวจากเครือจักรภพอังกฤษเนี่ยมีถือสูงถึง 45% เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยการที่พรรค
ค่ะ
Scottish National Party ได้สูงถึง 58 ที่นั่งเนี่ยหมายความว่า เสียงของชาวสกอตเนี่ยจะดังขึ้นในการเมืองระดับชาติของ อังกฤษ
ค่ะ
โดยที่นายเดวิดคาเมรอนต่อไปเนี่ย จะไม่สามารถที่จะไม่ให้ความสำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ
อืม ดูเหมือนว่าชาวสกอตนี่จะเลือกอนาคตของตัวเองแล้วนะคะว่า จะอยู่ข้างใครเหมือนกับว่าอยากจะเข้าไปอยู่ในร่วมรัฐบาลด้วยเพราะว่าเที่ยวนี้ล่าสุดเนี่ย ตัวเลขคะแนนจริงที่ได้เนี่ยก็คือ56ที่นั่งคือเพิ่มขึ้นมาเนี่ย50ที่นั่งเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อ5ปีก่อนเนี่ยได้แค่6ที่นั่งเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ในแผนที่เท่าที่ดูเนี่ยเสียงทั้งหมดเนี่ยมาจากชาวสกอตทั้งหมดเลยที่ทิ้งให้กับ SNP นะฮะแล้วก็จริงๆชาวสกอตเนี่ยเขาเลือกอยู่2พรรคเท่านั้นเองคือ
เออ
SNP กับตัว Conservative เนี่ยเขาให้น้ำหนักน้อยมากแต่ว่าให้น้ำหนักกับ
อืม
SNP ก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วชาวสกอตก็คง คือระหว่างที่ โหวต yes ไปแล้วนะคะไม่ได้โหวต no เนี่ยก็คงเลือกที่อยากจะเข้าไปอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้เป็นที่น่าสังเกต
อืมไม่ คือเขาไม่เห็นด้วยกับพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับ
ไม่เหรอ อ๋อ
ทีนี้ผลการเลือกตั้งออกมาครั้งนี้ในลักษณะนี้ทำให้ผมตั้งคำถามนะ
อืม ค่ะ
ว่าการเลือกตั้ง การโหวตประชามติคราวที่แล้วอ่ะที่สกอตแลนด์จะขอแยกตัวออกจากเครือจักรภพอังกฤษเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
แน่ มีกลเม็ดการเลือกตั้งอะไรหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมที่ทำให้ฝ่ายโหวต yes เนี่ยชนะ
ค่ะ
ทั้งที่การโหวตการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยที่เห็นว่ามันท่วมท้นเลยคนสกอตแลนด์เนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องการที่จะแสดงเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตัวเองนะครับหรือว่าน้ำหนักของตัวเอง
ค่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าสกอตแลนด์เนี่ยแยกออกจากเครือจักรภพเนี่ย
อืม
ความเป็นเครือจักรภพเนี่ยจะล่มสลายทันทีเพราะว่าอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
มีกองทัพเรือ ฐานทัพของเรือดำน้ำ
อืม
นิวเคลียร์เนี่ยก็ตั้งอยู่ในสกอตแลนด์
ค่ะ
สกอตแลนด์เนี่ย ร่ำรวย ด้วย พลังงานน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติถึงแม้ว่าระยะหลังเนี่ยเขา
อืม
ไปขุดสำรวจแล้วเนี่ยปริมาณจะลดน้อยลงแต่ก็ยังคงร่ำรวยอยู่นะครับอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสกอตแลนด์หายไปเนี่ยโอ้โหเหมือนกับว่าแขนขาดขาขาดเลย
ค่ะ
เดินไม่เป็น ครับ
ก็คงอยู่ที่ว่าแล้วเดวิดคาเมรอนเนี่ยถ้าสมมติว่าได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะจัดสรรงบประมาณยังไงเพราะว่าปัญหาก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับฐานะการคลังถึงแม้ว่าจะยังไม่เข้าขั้นวิกฤตแต่ว่าก็มีปัญหาเยอะเพราะว่าทุกวันปัจจุบันเนี่ยฐานะการคลังของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยยังติดลบอยู่ 5% คือยังขาดดุลงบประมาณอยู่ 5% ซึ่งเป้าหมายคือต้องพยายามทำให้เกินดุลให้ได้แต่ว่า ปัญหามันจะมีอย่างนี้ค่ะว่าคุณเดวิดคาเมรอนก็ไปประกาศแล้วว่าจะใช้เงิน ทุกบาทแล้วก็ เพื่อมาช่วยคนจนมากขึ้นแถมยังบอกว่าจะจัดสรรงบประมาณให้กับคนสกอตมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้จะทำได้หรือไม่ได้ก็คงต้องดูฝีมือกันแต่ที่แน่ๆก็คือว่า คนสกอต มาลงคะแนนเที่ยวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยตัวเลขต่างๆคงมีการวิเคราะห์ออกมามากมายไปหมดเพราะว่า เที่ยวนี้เนี่ยคนสกอตเนี่ยที่ได้เพิ่มเสียงมาใน SNP เนี่ย ปรากฏว่ามันลงคะแนนเสียงตั้ง 1,400,000 กว่าคน
อืม
ขณะที่ 5 ปีที่แล้วเนี่ยมาลงคะแนนเสียงเนี่ยแค่ 400,000 กว่าคนเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะแต่ว่าที่พรรคที่เสียท่ามากที่สุดเลยคือ Liberal Democrat เนี่ย
อืม
จาก 6 ล้านกว่าเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่ฮะจาก 6 ล้านกว่าเนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยปรากฏว่า ลงไปเหลือ นิดหน่อยประมาณ 2 ล้านคะแนนเสียงนี่หายไปเยอะมากเลย
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกที่ว่าที่นั่งสูญเสียไปเนี่ยประมาณสัก46 ที่นั่งณขณะนี้
ครับ สำหรับนโยบายของเดวิดคาเมรอนนะครับถ้าหากว่าชนะไปแล้วฟอร์มรัฐบาลไปแล้วเนี่ยประเด็นใหญ่เลยคุณวัชรา
ค่ะ
จะต้องมีการลดงบประมาณขาดดุล
อืม
ขณะนี้อังกฤษเนี่ยงบประมาณขาดดุลเนี่ยแทบจะสูงที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ในยุโรป 5% ต่อ GDP เลยทีเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองต้องค่อยๆลดลงไปเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ใน ระดับแบบนี้ แล้วก็การ เลือกตั้งครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าคนอังกฤษเนี่ยส่วนมากยังคงต้องการให้ พรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ย ดำเนินการบริหารเศรษฐกิจต่อที่หลังจาก มีปัญหานะครับในช่วงปี 2009-2010 และนายเดวิดแคเมรอนก็สามารถทำให้ประเทศเนี่ย พ้นวิกฤต ไปได้ในระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะต้องจ่ายด้วยราคาแพงด้วยก็ตามนะครับในการที่จะต้อง bail out หรือว่าเอาเงินรัฐบาลไปอุดหนุน ระบบธนาคารนะครับธนาคารยักษ์ใหญ่ต่างๆทั้งหลายนะครับรวมทั้งให้ Bank of England เนี่ยมีการทำ QE ออกมา ประเด็นที่2ที่สำคัญก็คือว่าเรื่อง สวัสดิการสังคมอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยพรรค อนุรักษ์นิยมของนายเดวิดคาเมรอนเนี่ยจะมีการตัดลดปรับลดลงไปค่อนข้างที่จะมากคุณวัชรา
ค่ะ
นะฮะตัวเลขเท่าที่ผม ผ่านหูมาประมาณ 18,000 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับก็คือแสดงว่าอังกฤษเนี่ยจะค่อยๆลดภาระทางด้านการคลังเนื่องจากว่า รายได้ภาษีเนี่ยที่จะมาจ่ายทางด้านสวัสดิการสังคมเนี่ยมันไม่แมทช์กันนะครับมันไม่สมน้ำสมเนื้อกัน
ค่ะ
แต่เรื่องที่ใหญ่เรื่องหนึ่ง ที่ทาง ตัวแทนของสหภาพยุโรปหรือว่าคนยุโรปทั่วไปเนี่ยจับตามองดูเหมือนกันว่า ตกลงอังกฤษจะเอายังไงกันแน่กับความเป็นสมาชิกภาพอยู่ในสหภาพยุโรป
ค่ะ
นะ การที่จะจัดให้มีการ ทำประชามติว่าอังกฤษจะอยู่ใน สหภาพยุโรปต่อไปหรือไม่น่าจะเกิดขึ้นคุณวัชราคราวที่แล้วเราตั้งข้อสงสัยใช่ไหมครับคราวนี้น่าจะเกิดขึ้นแล้วคิดว่าหน้าปี
ค่ะ
2017 เนี่ยน่าจะมีการทำประชามติว่าอังกฤษจะอยู่ใน สหภาพยุโรปอีกต่อไปหรือไม่
ก็อันนี้ก็คงเป็นเรื่องท้าทาย เดวิดคาเมรอนเหมือนกันแล้วก็ปัญหาของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจะ บริหารประเทศเนี่ยได้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้พรรคพันธมิตรเนี่ยคะแนนเสียงก็ย่ำแย่ลงถึงแม้ว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยจะได้คะแนนมากขึ้นก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น รัฐบาลผสมเนี่ยก็คงจะยังคงเกิดขึ้นอยู่ในอังกฤษต่อไปอีก5ปีข้างหน้ามั้งนะคะแล้วเที่ยวนี้เนี่ยเราก็คงจะได้เห็นว่า ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในรัฐสภาของอังกฤษเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าหัวหน้าพรรค SNP ก็เป็นผู้หญิง แล้วก็เที่ยวนี้ก็คงได้ดูค่ะว่า บทบาทของการเมืองของอังกฤษ ในทศวรรษใหม่นี้เนี่ยจะท้าทายกันขนาดไหน แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยเหมือนบ้านเราเลยคุณทนงเพราะว่า ในอดีตเนี่ยเขาเคยโต ประมาณ double digit เหมือนกันก็คือโตสูงกว่า 10% แล้วพอผ่านจากหลังเกิดวิกฤต ซับไพรม์เนี่ยก็โตลงมาเหลือประมาณแค่ 4-5% นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตกลงมาอีกเพราะว่าในช่วงที่ตัวเองก็เกิดปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย หลังจากปี 2008 มาเนี่ย ก็โตต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องของ ปัญหาเรื่องศักยภาพทางเศรษฐกิจว่ามันไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า ตอนนี้คือ ปี 2015 เนี่ย โตแค่ 2.3% แล้วก็ปีหน้าก็จะโตแค่ 2.5% เพราะมันต่ำเกินกว่าที่ศักยภาพของเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ย จะดำเนินต่อไปได้หรือเปล่าแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยที่เราเห็นก็คือว่าพอพรรคคอนเซอร์เวทีฟกลับมาเนี่ย
อืม
ค่าเงินปอนด์เนี่ย แข็งค่าขึ้นทันทีเลย
อืม
วิ่งจากเมื่อวันพฤหัสเนี่ย 1.5250 เนี่ยขึ้นไปทะลุ 1.5520 ด้วยซ้ำ
อืม
ก่อนที่จะค่อยๆปรับตัวลงมาอยู่แถวๆสัก 1.5475 ในวันนี้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูต่อไปว่า ค่าเงินปอนด์เนี่ยยังจะแข็งค่าต่อไปได้แค่ไหน แต่ว่านักวิเคราะห์ก่อนหน้านี้มองว่าเศรษฐกิจของอังกฤษที่อ่อนแอลงเนี่ยน่าจะทำให้เงินปอนด์ของอังกฤษเนี่ยอ่อนค่าลงด้วยซ้ำ
อืม
น่าจะอยู่ต่ำกว่า 1.50 ด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะนี่ก็คือปัญหาที่จะต้องเผชิญใหม่ว่าอังกฤษ จะข้ามพ้น ภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวลง เงินเฟ้อที่จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ปัญหาคนว่างงานที่ยังอยู่ในระดับสูงอีกค่ะ
ครับยังไงก็ตามผมก็ยังมองว่า อังกฤษเนี่ยได้ผ่านพ้นความเป็นมหาอำนาจไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่วง ศตวรรษที่19เนี่ยอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นจักรวรรดินิยม จักรวรรดิ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่1อังกฤษก็เสื่อมลงนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็เสื่อมลงไปแล้วก็สหรัฐอเมริกาขึ้นมาแทนแต่ว่าอังกฤษอาจจะ เข้าไปอยู่ด้านหลังนะครับหนุนให้สหรัฐอเมริกาขึ้นมาแทนตัวเองนะครับและขณะนี้มาถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าหากว่าเราดู ในยุโรปแล้วเนี่ยอังกฤษเนี่ยก็ ไปไม่ค่อยจะดีกับทางด้านสหภาพยุโรปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอังกฤษก็จับมือกันกับทางด้านสหภาพยุโรปเนี่ยพยายามที่จะกัน ตีกันนะครับไม่ให้เนี่ยรัสเซียผงาดขึ้นมาท้าทายความเป็นมหาอำนาจ ของยุโรปได้จะเห็นว่าขณะนี้กองทัพอังกฤษ มีการซ้อมรบกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว กับทางด้านประเทศนอร์เวย์กองทัพอังกฤษเป็นส่วนหนึ่งของเนโตก็ได้ไปซ้อมรบนะครับแถวเอสโตเนียด้วยเหมือนกัน ทำให้มีความตรึงเครียดขึ้นมาค่อนข้างที่จะมากนะฮะระหว่าง เนโตกับรัสเซียโดยที่อังกฤษเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับในการที่เผชิญหน้ากันกับรัสเซียขณะนี้ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยรู้สึกว่าจะเพ่งสายตาไปที่อังกฤษเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นว่ามีข่าวเป็นระยะระยะนะครับว่าเรือดำน้ำของรัสเซียเนี่ยไปเพ่นพ่านแถวเกาะอังกฤษนะครับรวมทั้งเครื่องบิน บอม ระเบิดนิวเคลียร์ก็บินเข้าไปในแถวบริเวณเกาะอังกฤษ หลายครั้งเหมือนกันเหมือนกับว่าเป็นการ ท้าทายนะครับอนาคตของอังกฤษจะเป็นอย่างไรภายใต้เดวิดคาเมรอนอีก5ปีน่าจะเป็นช่วงที่ น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองแต่โดยรวมแล้วน่าจะเป็นช่วงที่อังกฤษค่อยๆลดบทบาทความเป็นมหาอำนาจลงเนื่องจากว่ามีรัสเซียแล้วก็มี จีนแล้วก็มีอินเดียกำลังผงาดขึ้นมาขอชิงตำแหน่งความเป็นมหาอำนาจของโลกบ้างครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย